ตอนนี้หลายพื้นที่ทั่วประเทศนะฮะก็คือมีฝนตกหนักนะครับอย่างที่ทราบกันว่าพายุโซนร้อนซูลิกนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการอ่อนกำลังลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าประเทศไทยนั้นก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับกรมอุตุนิยมวิทยานั้นประกาศฉบับที่สิบสามนะครับพายุซูลิกเข้าไทยศูนย์กลางอยู่ที่นครพนมนะครับคุณผู้ชมโดย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Depression ซูลิกนะครับ ได้เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคอีสานนะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพายุเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกครับความเร็วสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงและอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับแต่ว่าส่งผลกระทบนะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเนี่ยตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับคุณผู้ชมเรา
ค่ะ อา มาแล้วนะคะนี่
นะสรุปนะแต่ละจังหวัดนะฮะของแต่ละภาคนะครับว่ามีจังหวัดใดบ้างนะครับที่ได้รับผลกระทบนะฮะซึ่งก็ตามรายงานนั้นฝนตกนะครับลมกระโชกแรง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในหลายพื้นที่นะครับ อ่ะนอกเหนือจากอิทธิพลของพายุซูลิกนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูการฟื้นฟู
ค่ะ
หลังจากอุทกภัยที่เชียงรายครับ ที่ชุมชนแควหวายนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย ปรากฏว่าเนี่ยจมดินโคลน แล้วปรากฏว่าบางเส้นนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นถนนดินโคลนเนี่ยมันพอมันแห้ง
โอ้โฮค่ะ
พอมันแห้งคราวนี้เป็นฝุ่น
ค่ะ
นะฮะรถวิ่งผ่านทีนึงฝุ่นนี่คือกระจายเลยนะครับผู้นำชุมชนเขาต้องเขียนป้ายเตือนให้ช่วยลดความเร็วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจุดที่มันไม่แห้งเนี่ยมันก็โหมันก็เคลอะเลยนะฮะ
อืม ใช่
เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับทางคุณอำนวยครับอายุเจ็ดสิบปีเป็นที่ปรึกษาชุมชนแควหวายนะครับบอกว่าประชาชนเดือดร้อนนะฮะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย คนครับทางเทศบาลทางอบจเชียงรายก็เอารถเข้ามาฉีดล้างนะครับแต่ว่า จำนวนรถที่มีมันก็ยังไม่เพียงพอนะฮะต่อสภาพความเสียหายนะครับเพราะว่ามันทุกจุดเลยจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็วิงวอนขอความช่วยเหลือ
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับไปยังภาครัฐนะฮะให้เข้ามาช่วยนะครับขณะที่ประชาชนในพื้นที่อย่างเช่นคุณลักษณ์คุณลักษณ์อายุเจ็ดสิบนะฮะบอกว่า
อา ท่านเนี้ยนะคะ
บ้านอยู่หลังสุดเลยนะฮะ คือท้ายซอยเลยใช่อยู่ท้ายซอยเลยนะฮะคุณผู้ชมน้ำท่วมลึกถึงคอนะฮะหนีตายออกมาไปนอนบ้านพี่ชายสามวันหลานก็ไม่ได้ไปโรงเรียนน้ำท่วมข้าวของเครื่องใช้
หลังสุดท้ายเลยในซอยอืม อืม
ชุดนักเรียนไปหมดเลยนะครับกำลังเข้าไปทำความสะอาดแต่โคลนในซอยเนี่ยบางช่วงมันลึกแบบถึงเข่าเลยนะฮะ
ค่ะ
เพิ่งกลับมาได้สามคืน
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราก็
นี่ก็นอนนี่นอนนั่นแหละ
อ๋ออ๋อนอนละนอนนอนที่
แต่ว่าออกไปก็ลูกสาวไปทำงานเนี่ยไม่ได้ลูกลูกไอ้หลานเนี่ยไปโรงเรียนไปไม่ได้มันขี้เพ้อ
อืมแล้วกลับมาทำความสะอาดล่ะ
แต่ในบ้าน
ช่วยช่วยกัน
ในบ้านเสร็จแล้วแต่ว่าข้างล่างนี้ข้างล่างก็เป็นที่โค้งนี้แหละ
อ๋อ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้มีประชาชนที่นำเงินกองกลางของหมู่บ้านนะฮะคือไปซื้ออะไรรู้ไหมฮะไปซื้อเครื่องขยายเสียง
ค่ะอืม อืม
ประกาศแจ้งสถานการณ์ในการเฝ้าระวังพายุนะครับนะครับซึ่งอาจจะมีฝนตกลงมาจากอิทธิพลของซูลิกนะครับจนส่งผลต่อระดับน้ำกกที่เพิ่มสูงขึ้นอีกอันนี้ในตัวเมืองอำเภอเมืองนะครับคุณผู้ชม
อืมค่ะ โอ้โฮเนี่ยค่ะ เนาะ ของเดิมก็ต้อง ต้อง ต้องมาฟื้นฟู
ครับ
ของใหม่ก็กำลังจะมา ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อด้วยนะคะ
ครับนะฮะนอกจากนี้ครับในส่วนของจังหวัดเชียงรายนั้นคุณกันจอมพลังนะครับเปิดจุดรับบริจาคสิ่งของเพื่อไปฟื้นฟูช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เชียงรายนะครับใครที่อยากจะนำของต่างๆนะโดยเฉพาะของในการทำความสะอาดนะครับฟื้นฟูบ้านนะครับเอออย่างเช่นไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับเอออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมีพลั่วใช่ไหมแล้วก็บุ้งกีใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับเอาสิ่งที่คุณผู้ชมนั้นเห็นว่าเหมาะสมนะครับสามารถนำมานะครับแจกจ่ายนำมาช่วยเหลือคนที่เชียงรายได้สองจุดนะฮะคือที่กรุงเทพนั้นมีวัดลาดประเขานะครับแล้วก็มีวัดพรหมวิหารแม่สายด้วยเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับโดยจะปิดรับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับใครที่ต้องการมอบนะครับก็อย่างในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยวัดลาดประเขา
ค่ะ
นะครับได้เลยนะฮะคุณผู้ชม
อ่า ก็จะเป็นศูนย์กลางนะคะ เพื่อที่จะรับมอบแล้วก็นำไปส่งต่อต่อไปเรื่องของ
ครับ